สวัสดีทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในระดับประเทศกันนะครับ ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2561 มาตรา 42 การเลือกระดับประเทศให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. ผู้ได้รับเลือกระดับจังหวัดต้องมาถึงสถานที่เลือกและแสดงตนภายในเวลาที่คณะกรรมการกำหนดผู้ใดไม่มาหรือมาไม่ทันกำหนดให้หมดสิทธิ์ที่จะเลือกและได้รับเลือก 2. เมื่อผู้ได้รับเลือกระดับจังหวัดมาครบหรือพ้นเวลาตามหนึ่งแล้วให้ผู้อำนวยการการเลือกระดับประเทศจัดให้ผู้ได้รับเลือกระดับจังหวัดแต่ละกลุ่ม รวมอยู่ในกลุ่มเดียวกันณสถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกระดับประเทศกำหนด 3. ให้ผู้ได้รับเลือกระดับจังหวัดแต่ละกลุ่มลงคะแนนเลือกบุคคลในกลุ่มเดียวกันได้ไม่เกิน10คนโดยจะลงคะแนนเลือกตนเองก็ได้ แต่จะลงคะแนนให้บุคคลใดเกิน1คะแนนมิได้ 4. เมื่อการลงคะแนนของกลุ่มใดแล้วเสร็จให้ผู้อำนวยการการเลือกระดับประเทศดำเนินการนับคะแนนของกลุ่มนั้นโดยเปิดเผย 5. ให้ผู้ซึ่งได้คะแนนสูงสุดเรียงตามลำดับ 40 คนแรกเป็นผู้ได้รับเลือกขั้นต้นของแต่ละกลุ่มในกรณีที่ในลำดับใดมีผู้ได้คะแนนเท่ากันจนเป็นเหตุให้มีผู้ได้คะแนนสูงสุดเกิน 40 คน ให้ผู้ซึ่งได้คะแนนเท่ากันดังกล่าวจับฉลากกันเองว่าผู้ใดจะได้รับเลือกในกลุ่มนั้น ในกรณีที่มีผู้ได้คะแนนไม่ถึง 40 คน แต่มีจำนวนตั้งแต่ 20 คนขึ้นไปให้ผู้ได้รับเลือกขั้นต้นของกลุ่มนั้นมีเท่าที่มีอยู่ แต่ถ้ามีผู้ได้คะแนนไม่ถึง 20 คนให้ผู้อำนวยการการเลือกระดับประเทศจัดให้ผู้ซึ่งไม่ได้รับเลือกซึ่งยังอยู่ณสถานที่เลือกลงคะแนนเลือกกันเองใหม่เพื่อให้ได้จำนวน 20 คน 6. ในกรณีที่ผู้ซึ่งได้รับเลือกตาม 5 ผู้ใดไม่อยู่ในสถานที่เลือกในระหว่างดำเนินการเลือกขั้นต่อไปให้ผู้นั้นหมดสิทธิ์ที่จะเลือกและได้รับเลือก และให้ถือว่าผู้ซึ่งได้รับเลือกมีเพียงเท่าที่มีอยู่ 7. เมื่อได้ผู้ได้รับเลือกขั้นต้นของแต่ละกลุ่มแล้วให้ผู้ได้รับเลือกขั้นต้นของแต่ละกลุ่มตกลงกันว่าจะให้ผู้ใดเป็นผู้จับสลากตาม 8 ถ้าตกลงกันไม่ได้ให้ใช้วิธีจับสลาก 8. ให้จัดให้มีการแบ่งสายออกเป็นสายไม่เกิน 4 สาย แต่ละสายประกอบด้วยจำนวนกลุ่มเท่ากันเว้นแต่จะแบ่งให้เท่ากันไม่ได้ ให้แบ่งให้แต่ละสายมีจำนวนกลุ่มใกล้เคียงกันมากที่สุด และในแต่ละสายต้องมีกลุ่มไม่เกิน 5 กลุ่มแต่ต้องไม่น้อยกว่า 3 กลุ่ม และให้บุคคลตาม 7 ของแต่ละกลุ่มจับสลากว่ากลุ่มของตนจะอยู่ในสายใด 9. ให้ผู้ได้รับเลือกขั้นต้นของแต่ละกลุ่ม เลือกผู้สมัครในกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกันโดยแต่ละคนมีสิทธิ์เลือกผู้สมัครในกลุ่มอื่นแต่ละกลุ่มในสายเดียวกันได้กลุ่มละไม่เกิน5คน ผู้ได้รับเลือกขั้นต้นในกลุ่มเดียวกันจะเลือกกันเองหรือเลือกตนเองมิได้ 10. เมื่อดำเนินการเลือกตาม9แล้ว ให้ผู้อำนวยการการเลือกระดับประเทศดำเนินการนับคะแนนโดยเปิดเผยแล้วแจ้งผลการนับคะแนนให้คณะกรรมการทราบเมื่อคณะกรรมการได้รับรายงานตาม10แล้วให้รอไว้ไม่น้อยกว่า5วัน เมื่อพ้นกำหนดเวลาดังกล่าวแล้วถ้าคณะกรรมการเห็นว่าการเลือกเป็นไปโดยถูกต้องสุจริตและเที่ยงธรรมให้ประกาศผลการเลือกตาม10ในราชกิจจานุเบกษาโดยให้ผู้ได้รับคะแนนสูงสุดในแต่ละกลุ่มตั้งแต่ลำดับที่1ถึงลำดับที่10เป็นผู้ได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาจากกลุ่มนั้น และผู้ได้คะแนนลำดับที่11ถึงลำดับที่15ของแต่ละกลุ่มอยู่ในบัญชีสำรองของกลุ่มนั้น และแจ้งให้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาทราบในการจัดเรียงลำดับตามวรรคสองสำหรับผู้ที่อยู่ในลำดับที่มีคะแนนเท่ากันให้จัดให้มีการจับสลากเพื่อเรียงลำดับต่อไป การดำเนินการตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนด ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นขั้นตอนในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในระดับประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ